Hi everyone. In today's lessons we gonna learn about how to tell a story. สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง telling a story นะคะ การเล่าเรื่องที่เป็นที่ผ่านมาแล้วนะคะ We'll practice using the past simple and past continuous to describe the events related to the earthquake in our country. วันนี้หัวเรื่องก็จะเป็นเกี่ยวกับแผ่นดินไหว earthquake นะคะที่เกิดขึ้นนะคะเราจะใช้เป็นหัวข้อในการฝึกสนทนา ที่ใช้ past simple แล้วก็ past continuous ในการดำเนินเรื่องนะคะ So let's have a look at the first conversation มาดูตัวอย่างบทสนทนาแรกกันนะคะนักเรียน อันนี้ครูก็ set situation คือ on twenty-eighth March twenty twenty-five at uh, two p m อันนี้เหตุการณ์ผ่านมาละนะเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะวันนั้นก็คือประมาณบ่ายโมงยี่สิบนะคะพอบ่ายสองครูก็มีบทสนทนากับคุณแม่ครูนะคะ โดยครูถามคุณแม่ครูว่า Mom, are you okay? ขับรถกลับมาบ้านก็มาถามคนที่บ้านว่า There was an earthquake in our city. Did you feel it? แม่คะนะคะ มันมีเห็นเหตุการณ์แผ่นดินไหว there was ณเวลานั้นคือบ่ายโมงกว่ามันผ่านไปแล้วครูก็บอกมีแต่มีในอดีตครูเปลี่ยน there is เป็น there was an earthquake in our city. Did you feel it? รู้สึกการสั่นไหวไหมไหม แม่บอกว่า Really? I didn't feel anything at all. เหรอแม่ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครูก็บอกว่า What a relief โอ้ยโล่งใจ I thought นะตอนที่แผ่นดินไหวนะคะ you must have been frightened at that time. ตอนที่อยู่ข้างนอกครูก็รู้สึกว่าแม่จะต้องตกใจแน่ๆเลย frightened เป็น adjective แปลว่ารู้สึกตกใจ ในที่นี้ครูใส่เครื่องหมายดอกจันเพราะว่าประโยคนี้ครูเป็นผู้พูดครูมั่นใจว่าเวลาในอดีต ตอนที่ครูคิดอ่ะครูมั่นใจว่าคุณแม่ครูจะต้องตกใจเกี่ยวกับสถานการณ์แผ่นดินไหว ครูจึงใช้รูปแบบของ modal ก็คือ M O D A L เวลานักเรียนหานะ modal perfect ใช้อย่างไร อันนี้จะมี verb อยู่สามตัว modal แล้วก็เป็นพวก present perfect ใช่ไหมในรูปของ perfect อะค่ะ เป็นความมั่นใจ So have you had your lunch yet? คุณแม่ครูก็ถามว่าแล้วทานข้าวกลางวันแล้วหรือยัง Not yet ก็เลยจะเล่าเรื่องตอนแผ่นดินไหวให้คุณแม่ฟังว่า My friend and I were waiting our order in Sizzler. ก็แม่อ่าในขณะที่หนูกับเพื่อนกำลังนั่งรอ เหตุการณ์ที่ครูเกิดณตอนนั้นน่ะครูกำลังนั่งรอ ครูใช้ past continuous were บวก verb เติม ing กำลังรออาหารที่สั่งในร้าน Sizzler when the earthquake hit ครูเปลี่ยน an earth เป็น the earth เพราะว่าครูกล่าวสองครั้งแล้วเป็นครั้งที่สองนะคะ earthquake hit ก็คือ hit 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 อันนี้ครูใช้รูป verb ช่องที่สองเวลาเกิดแผ่นดินไหวหรือ hit ก็คือตีนั่นคือเราจะสามารถใช้ว่าเมื่อเกิดแผ่นดินไหวค่ะ hit ก็คือเกิดขึ้นนะคะ อ่ะฮะ Well, I felt the ground shake เห็นไหมคะ เป็นรูปประโยคที่ครูใส่เครื่องหมายดอกจันไว้ว่า ณ ขณะนั้นนะคะ หนู felt ช่องสองอีกละ felt ว่า the ground ก็คือพื้นเนี่ยมัน shake shake เป็น verb ของ the ground มัน shake ตลอดเลย มันสั่น and I thought ณ ขณะนั้นบ่ายโมงยี่สิบกว่าๆนะนะ ตอนนั้นหนูก็คิดว่า I was having a vertigo เอ๊ะ เรากำลังจะเป็นบ้านหมุนหรือเปล่านะครูก็ใช้ past continuous มาบรรยายว่า เรารู้สึกในเหตุการณ์นั้นเราเอนไปเอนมากำลังบ้านหมุนนะคะ Suddenly ทันทีทันใดนั้น I saw people running to the escalator คำว่า escalator แปลว่าบันไดเลื่อน ในห้างจะมีบันไดเลื่อนใช่ไหมคะพอครูรู้สึกเวียนเวียนปุ๊บ แล้วครูก็ออกมองไปข้างนอก I saw pattern เหมือนข้างบนค่ะ เหมือน I felt เลยค่ะ saw ค่ะ saw people running เป็น verb ของ people เห็นคนกำลังวิ่งกรูลงไปตรง escalator. So I call my friend's name and we grab our bags and phones. แล้วก็เรียกเพื่อน เฮ้ยนะคะ เก็บของมาเร็ว rushing to the ground floor วิ่งลงไปชั้นที่หนึ่ง Luckily, we were among the first to leave the building. ก็รู้สึกว่าพวกครูก็จะโชคดีนิดหนึ่งก็คือเกาะมือกันไปนะคะนักเรียนลงบันได ไปถึงชุดแรก ๆ ข้างล่าง My mom, "Oh, look, there's news about that on T V." นั่นไง There's news about that on T V ดูข่าวออกข่าวพอดีเลยลูก ดูซิอ่ะทีนี้มาดูต่อไปนะคำที่ครู mark ไว้จะอยู่ในตารางต่อไปค่ะ นักเรียนคะมันมีคำว่า frightened ที่คุณครูถามว่ารู้สึกตกใจไหมคำว่า frightened เป็น verb ค่ะนักเรียนตัวเดิมของมันดั้งเดิมมันจะมีพรรคพวกมันอีกหลายตัวประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวนะคะนักเรียนนะ frightened กับ terrify นักเรียนจะเห็นบ่อยเห็นไหมคะ terrify ก็จะเป็นหวาดกลัวมากนิดนึงก็คือขาแข็งขยับไม่ได้ frightened อาจจะน่ากลัวนะคะนักเรียนนะ เช่นเสียงฟ้าร้องอะไรเงี้ยเสียงดังๆ terrify นี่ก็คือกลัวมาก ตัวเดิมของมันนะเป็นกริยา ทุกตัวของเพื่อนมันน่ะจะแปลว่าทำให้ เช่นทำให้ตกใจกลัวทำให้กลัว ทีนี้มันเป็นพิเศษเพราะว่าเวลามันเติม ed ข้างท้าย หรือเติม ing ข้างท้าย จากกริยากลายเป็นคำคุณศัพท์ทันที เติม ed terrified รู้สึกตกใจ terrifying น่าตกใจเป็นมุมมอง อันนึงเป็นความรู้สึก อันนึงเป็นมุมมองค่ะ frightened ทำให้ตกใจ ทำให้กลัว frightened frightening ดูตัวอย่างค่ะ This was a frightening experience I never had before. This was frightening experience I never had before. ครูบอกว่าเหตุการณ์เนี้ย experience เป็นคำนาม frightening เป็น adjective ครูบอกเหตุการณ์ประสบการณ์ที่แผ่นดินไหวเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัว ครูเอาคำว่าน่ากลัวขยายคำว่า experience adjective มีอยู่สองตำแหน่งนักเรียนคงจำได้หนึ่งหลัง verb to be สองนำหน้าคำนามที่มันขยายในที่นี้ครูแบบที่สองค่ะ I thought my cat were terrified of loud noises. ครูคิดว่าแมวของครูน่ะหวาดกลัวกับ loud noises เสียงดัง uh, cracking wall เสียงแตกของรอยแยกของปูนในบ้าน and emergency sirens แล้วก็เสียงหวอค่ะอันนี้เป็นความรู้สึกใช้ตามหลัง verb to be ค่ะ ต่อไปข้างล่างค่ะ เป็น pattern ที่น่าจดจำไปใช้นะคะนักเรียนนะ เป็น structure ที่เมื่อไรก็ตามที่เราจะบรรยายว่าเราได้กลิ่นอะไรไหม้เราเห็นยายคนนี้ทำอะไรอยู่นะคะนักเรียนนะ มันจะเป็นรูปประโยคแบบประธานเราอะส่วนใหญ่จะเป็นได้ยินได้กลิ่นหรือเห็น เห็นอะไรเป็นกรรม กรรมแสดงกิริยาอะไร ทีนี้กิริยาข้างหลังจะมีสองรูป รูปรูปแท้ใช่ไหมคะ infinitive คือรูปมาเฉยๆไม่เติมอะไร หมายถึงว่าเราเห็นเหตุการณ์นั้นตั้งแต่ต้นจนจบ รูปที่เป็น present participle ก็เป็นกำลังเราเห็นในขณะนั้นนะเช่นเราขับรถผ่านไปเห็นเขากำลังซื้อกาแฟอยู่ เราไม่ได้เห็นแต่ต้นจนจบ เราเห็นเขากำลังซื้อกาแฟอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้นเอง ตัวอย่างประโยค I felt the ground shake ครูรู้สึกเลยค่ะว่าพื้นดินสั่นตั้งแต่ต้นจนจบมันสั่นไม่นาน I heard my dogs at downstairs whining คำว่า whine W H I N E แปลว่าเสียงครางของสุนัขค่ะเวลาเขากลัวค่ะนะคะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็น verb ของ I นะคะ เป็น verb ของ dogs นะคะได้ยินเสียงสุนัขข้างล่างครางตลอดเวลานะคะ I can hear birds chirping outside the window เวลาครูอัดวิดีโออยู่ อาจจะได้ยินเสียงนกนะคะ chirping เสียงนกร้องจิบจับจิบจับอยู่ตรงหน้าต่างอ่ะทางขวาฝั่งขวาเป็นคำศัพท์เฉยๆค่ะนักเรียนคำว่า sway แปลว่าแกว่ง เช่นเดียวกับคำว่า rock ก็แปลว่าแกว่งเป็น verb ถ้านักเรียนจะบอกว่าอะไรที่บ้านมันกำลังแกว่งเวลาเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะโคมไฟแกว่งอ่าอะไรแกว่งก็แล้วแต่ข้างบนนะคะนักเรียนนะเขาใช้คำว่า sway เติม ing ก็ swaying เติม ing กับ rock ก็ rocking คำว่า shake ก่อนจะเติม ing ตัด e ออก shaking แปลว่าสั่น earthquake แปลว่าแผ่นดินไหว ทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งอันนี้ก็เข้าท่าคนเขาจะอยู่คอนโดสูงๆ คนกรุงเทพใช่ไหมคะ เวลาเขาจะวิ่งมาเป็นชั้น เขาจะไม่ใช้คำว่าวิ่งมา สามสิบหก ชั้นคำว่า level หรือคำว่า floor เขาใช้คำว่า flight ที่แปลว่าเที่ยวบินนะคะ แปลว่าชั้น flight for uh, thirty-four flight of stair บันไดตั้ง สามสิบหก ชั้น ไม่ใช่ สามสิบหก ขั้นนะคะเขาใช้คำว่า flights of stairs ต่อไปตึกสูงสูงต่ำต่ำตึกสูงคอนโดเขาเรียกว่า high rise building หรือ high rise condo ตึกต่ำๆลงมานะคะสี่ห้าชั้นเขาเรียกว่า low rise building ต่อไปคำที่แสดงถึงอรรถรสในการเล่าเรื่องนะคะนักเรียนคำว่า all of a sudden all of a sudden ทันทีทันใดนั้น suddenly suddenly แปลเหมือนกันเลยค่ะ แต่ใช้อยากใช้ยาวก็ all of a sudden suddenly แบบสั้น luckily โชคดี Fortunately ก็โชคดีเหมือนกันฉันโชคดี ฉันไม่เป็นไร luckily หรือ fortunately fortunately ต่อไปเป็นเรื่อง tense ค่ะนักเรียนจะเห็นว่าครูมีอยู่สองข้อ ข้อที่หนึ่งเหตุการณ์ในอดีต เราเล่าเรื่องเหตุการณ์ในอดีตอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์สองเหตุการณ์ เหตุการณ์หนึ่งเกิดก่อนเราใช้ was were บวก verb เติม ing ในขณะที่ฉันกำลังทำแล้วมีอะไรเกิดขึ้นตามท้ายมาเป็น past simple คือ verb ช่องสองตัวเดียวตัวอย่าง What were you doing when I called you? ตอนฉันโทรมาน่ะเธอทำอะไรอยู่ก่อนแล้วกำลังทำอะไรนะคะ ต่อไป future continuous อันนี้คนไม่ค่อยใช้แต่ครูว่ามันใช้ในชีวิตประจำวันเยอะนะคะ การเราจะบอกในอนาคต เราจะไม่ใช้ will บวก verb ช่องอ่ารูปแท้ค่ะนักเรียน ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอน เราใช้ will บวก be บวก verb เติม ing ตัวอย่าง next trip I will be coming back here again. Next trip การเดินทางคราวหน้าฉันตั้งใจเลยจะมาพักอยู่ที่นี่อีกครั้งหนึ่ง will be coming อ่ะทีนี้มาดู ประโยคอันนี้นะคะนักเรียนนะ Two days later สองวันต่อมา I have a conversation with my friend who lives in a high-rise condo in Bangkok. ครูก็มีโทรศัพท์คุยกับเพื่อนนะหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปได้สองวัน เป็นวันอาทิตย์ครูก็โทรไป Me and my friend ชื่อว่า Phoebe ไม่ใช่ Phoebe นะ Phoebe. Hi Phoebe, how are things? I hope you are staying safe. สวัสดีฟีบี้นะหวังว่าคงสบายดีนะ หวังว่ายังปลอดภัยเนาะอ่าฟีบี้ก็ทักกลับมา Hi ต่อ I'm doing great. How about you? แล้วคุณล่ะ I'm good. So what เธอกำลังทำอะไร when the earthquake happened เห็นไหมการใช้ครูจะมี there was an earthquake, the earthquake hit ใช่ไหมฮะ อันนี้ครูใช้ the earthquake happened เกิดไปแล้ว เธอทำอะไรอยู่เหรอในช่วงที่วันเหตุการณ์ที่ ยี่สิบแปด อ่าลองดูนะ ย้อนไปในตาราง Well, I was having chill time เขาอยากจะเล่าให้ฟังว่าช่วงนั้นฉันกำลังมีเวลาที่ อันนี้เป็นการปูพื้นเล่าได้ค่ะ มีเวลาที่แบบเพลินๆทำอะไรเพลินๆอยู่ในบ้าน watching film on bed นั่งดูหนังไปเรื่อยๆ ทันใดนั้น เอาคำว่าทันใดนั้นใส่ตัวไหนก็ได้ I felt a bit dizzy ทุกคนจะรู้สึกคล้ายๆเป็นบ้านหมุนก็คืออาการมึนหัวเวียนศีรษะ dizzy and started hearing clashes ได้ยินเสียงกึกกักกึกกัก and the light inside are กำลังแกว่งครูขาดคำว่าแกว่งนักเรียนใส่ด้วยนะฮะ อะไรเติม ing คำว่าแกว่งนะฮะเป็น verb you know thirty-six ชั้นบันไดใส่มานะสำนวน made me feel like a superhero ฉันอยู่ชั้น สามสิบหกใช่นะ ฉันรู้สึกฉันเป็นซูเปอร์แมนเลยวันนั้น I mean, how fast I can run amaze me วิ่งตุ๊ดๆลงมา สามสิบหก นะฮะ จากชั้น สามสิบหก ด้วยความรวดเร็ว รู้สึกทึ่งตัวเองมาก How about your two cats? Did you take them out of the condo? อ๋อ แล้วแมวสองตัวที่เธอเลี้ยง เธอได้เอาออกมาไหม Absolutely คนส่วนใหญ่คว้าแมวได้ก่อนนะคะ They were ก็หมายถึงแมวสองตัวรู้สึกตกใจ เอาคำว่ารู้สึกตกใจมาใส่ มีสองตัวแล้วแต่เธอจะเลือกเลือก Whining all the way ร้องครางตลอดเวลา อันนี้เป็นกิริยาของแมว Oh, poor little guys น่าสงสารเนาะ uh, we don't think it's gonna happen here too. Anyway, glad you and your cats safe. เราก็ไม่ได้คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นที่นี่เหมือนกันคือครั้งแรกของประเทศไทย แล้วก็รู้เลย แล้วก็รู้สึกยังไงนะอ่ะรู้สึกก็happy นะที่เธอกับแมวของเธอปลอดภัย พรุ่งนี้จะโทรมาใหม่นะ จะโทรมาใหม่ใช้ future continuous เป็นการ confirm ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่ Take care, bye นักเรียนดูก่อนนะฮะ ลองทำแล้วไปดูตาราง แล้วค่อยมาดูเฉลยตรงนี้ค่ะ อ่า มีเฉลยตรงนี้ อ่า นักเรียน อ่า มีคนแนะนำนะเมื่อวานครูดูของวิดีโอของอะไรนะ ชื่ออะไรนะครูก็ลืมไปแล้วเออแอนดรูว์บิกส์นะคะเขาก็บอกว่าเราควรจะเรียนรู้ว่าเขาเขียนยังไงพูดยังไงก่อน แล้วเราค่อยไปเจาะลึกเรื่องไวยากรณ์ เพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนอาจจะไปเจาะลึกไวยากรณ์ทีหลังก็คือเรื่อง modal perfect กับเรื่อง past continuous แล้วก็เรื่อง participial adjective เนาะอ่านในเว็บไทยนะเราจะได้มาใช้พูดใช้เขียนได้นะคะอ่าสวัสดีค่ะ